สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ โบภรรยาปอคุยกับสื่อครั้งแรก หลังแพทย์ผ่าตัดครั้งสำคัญ ครอบครัวเข้าดูอาการใน ซีซียู นะครับ วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ห้าแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า วันเดียวกันภายหลังการผ่าตัดครั้งสำคัญของปอทฤษฎีพระเอกหนุ่ม เมื่อวานที่ผ่านมานั้น วันนี้โบแวนดาภรรยาสาวของปอ ได้ออกมาเข้าห้องน้ำ ผู้สื่อข่าวจึงเข้าไปสอบถามอาการของหนุ่มปอ โดยโบกล่าวสั้นๆ ด้วยสีหน้านิ่งว่า หลังผ่าตัดก็ดีแต่อาการอยากให้พ่อกับแม่เป็นคนพูด ถามว่าตนได้พักผ่อนเต็มที่ไหม คือตอนนี้ตนก็ต้อง พึ่งใช้ยานอนหลับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้ถือว่าโบ ได้ยอมพูดคุยกับสื่อมวลชนครั้งแรกนะครับ จากนั้นเวลา ศูนย์เก้าสี่ห้า น ทางครอบครัวปอ พร้อมด้วยอาน้ำอ้อยผู้จัดการปอได้ออกมาจากห้องรับรอง พร้อมกับเดินมาหยิบหน้ากากอนามัย ก่อนเดินไปที่ห้อง ซี ซี ยู เพื่อเข้าไปดูอาการหนุ่มปอนะครับ